ล้มลุกคลุกคลาน <laughs> ครับผม มีเหนื่อยบ้างสนุกบ้างครับแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีและก็ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> แต่ก็สนุกสนุกดีครับถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอีกปีหนึ่งเลยมันมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหลายๆอย่างเหมือนกัน อะไรที่ยังไม่ได้ลองทำก็ลองทำดูอะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับชีวิตปีที่แล้วนะ <laughs> ผมว่าทุกคนทำงานเหนื่อยมันก็ต้องมีจุด safe zone ของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมว่า จุดที่เราสบายใจมันจะไปอยู่ตรงไหนได้อยู่กับเพื่อนหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวอะไรเงี้ย แต่ของผมก็การไปเจอเพื่อนๆก็เป็นการพักผ่อน สำหรับผมแล้วอะไรเงี้ย เหนื่อยๆมาก็หาย
ก็ปีที่แล้วเป็นปีที่เหมือนก็เราก็ได้เติบโตขึ้นในฐานะนักแสดงอีกหนึ่งปีครับผมเป็นอีกปีหนึ่งที่สนุกมากๆแล้วก็เติบโตขึ้นมากๆก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ร่วมกันมา
ได้ยินมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว <laughs> แล้วปีนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจะเป็นไปทางไหนอะไรเงี้ยก็ขอให้มันดีแหละครับเพราะว่า เราก็ทำงานนักแสดงนะแบบเพื่อนๆเราก็ทำงานแสดงถ้ามันถ้ามันไปได้ดีมันก็คงดีแหละแต่ถ้ารับมือเนี่ยผมว่าคงต้องหาอะไรทำเพิ่มไปด้วยขายของขายรองเท้าครับ ใช่แต่ขายขายแต่ขายดีครับซื้อได้ครับพี่ <laughs> ขายตั้งแต่สองพันสิบเก้าแล้วครับ ส่วนตัวชอบรองเท้าบูท ชอบใส่บูทแบบทุกวัน <laughs> ไม่รู้ทำไมแล้วก็แบบเออมันก็คงจะมีแบบกลุ่มคนแบบเราที่ชอบบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนจะเพิ่งมาบูมเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยแหละปีปีสองปีก่อนเนี่ยแหละที่คนเริ่มมาใส่บูทมากขึ้นเลย สวัสดีครับยุ่นภูษณุครับ
สวัสดีครับกันณภัทร ณ ระนองครับ
อ่าวันนี้มาสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ใช่ครับก็อยากสวัสดีปีใหม่ของอสมทด้วยนะครับปีสองห้าหกแปดก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็ขอให้ช่องเจริญเติบโตขึ้นไปเยอะๆเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีปีใหม่ เอ็ม คอท ด้วยนะครับผมปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยก็อยากจะให้เป็นสื่อที่ดีเป็นช่องที่แบบว่าเป็นความสนุกความบันเทิงแล้วก็ให้สาระแก่ประชาชนชาวไทยอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ย้อนกลับไปปีที่แล้วปีหกเจ็ดสองคนรีวิวชีวิตตัวเองหน่อยสิคะเป็นยังไงบ้าง
ล้มลุกคลุกคลาน <laughs> ครับผม มีเหนื่อยบ้างสนุกบ้างครับแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีและก็ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> แต่ก็สนุกสนุกดีครับถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอีกปีหนึ่งเลยแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีสนุกดี
มีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือการเริ่มต้นไหมคะแบบอย่างปีที่แล้วเอง
มีครับมันมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหลายๆอย่างเหมือนกัน อะไรที่ยังไม่ได้ลองทำก็ลองทำดูอะไรเงี้ยก็ถือว่า คุ้มอยู่ครับชิปปีที่แล้วเนี่ย
ไปคือ
<laughs> คุ้มอยู่ฮะ
เช่นเช่นเจอพวกผมใช่ไหมครับ
<laughs> เรื่องดีๆก็เจอน้องๆแบบเออด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคครับผมเยี่ยม
อ่ามาแล้วครับเป็นไงบ้าง
ก็ปีที่แล้วเป็นปีที่เหมือนก็เราก็ได้เติบโตขึ้นในฐานะนักแสดงอีกหนึ่งปีครับผมก็มีทั้งผลงาน ออกมามากมายแล้วก็แบบว่าพอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็รู้แล้วเฮ้ยเราไม่ใช่เด็กแล้วความรับผิดชอบเราเนี่ยก็ต้องมีมากขึ้นครับผมปีที่แล้วก็มีทั้งผลงานมีภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยที่ได้เล่นแล้วก็ยังมีซีรีส์ที่ถ่ายแล้วก็มาจนถึงปีนี้ด้วยครับผมก็เป็นอีกปีหนึ่งที่สนุกมากๆแล้วก็เติบโตขึ้นมากๆก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ร่วมกันมานะครับผมรวมถึงขอบคุณทาง เอ็ม คอท ด้วยที่แบบว่ามีข่าวอะไรมีกระแสอะไรเนี่ยทาง เอ็ม คอท ก็ช่วยโปรโมทให้เสมอแล้วก็ ได้มาที่นี่หลายๆครั้งก็รู้สึกว่าที่นี่แบบเป็นเหมือนบ้านอีกหลังนึงนะครับผมที่แบบว่าคอยอยู่พวกพวกเรานักแสดงทุกคนครับ
อ่ะพูดถึงปีนี้แล้วกันค่ะตั้งใจยังไงบ้างไหมคะว่าจะเริ่มต้นทำอะไรหรือว่าเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง
<laughs> พอดีว่าเพิ่งต้นปีด้วยนะสิครับ <laughs> ใช่แต่ว่าจริงๆก็คือผมเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวญี่ปุ่นมาสิบกว่าวันครับผมกับเพื่อนๆก็ไปฮีลใจตัวเองมาแล้วก็พอดีว่ายังมีโปรเจกต์ที่ถ่ายค้างไว้อยู่มีทั้งซีรีส์ที่ เปิดกล้องไปแล้วแล้วก็กำลังจะบวงสรวงครับผมก็คิดว่าจะมา continue ผลงานพวกนั้นต่อให้หมดแหละเพราะว่าเราก็ฮีลใจมาเต็มที่แล้วแล้วก็จะได้พร้อมที่จะสร้างผลงานดีๆครับผมเพื่อที่จะให้แฟนๆเนี่ยรอรับชมกันครับ
ทริปญี่ปุ่นครั้งนี้คือฮีลใจจริงๆเลย
ผมไปมาสิบกว่าวันอ่ะใช่พอไปเสร็จปุ๊บก็กลับมาเจอพี่ยุ่นเลยวันนั้นแบบว่า jet lag มากคือคือ plan ไว้อยู่แล้วว่าว่าแบบว่าอุ๊ย คือสิ้นปีเนี่ยพอดีว่าผมเพิ่งถ่ายกอง กองกองหนึ่งเสร็จครับผมประมาณกลางเดือนธันวาที่ผ่านมาก็เลยแบบว่าเฮ้ยโอเคตอนแรกจะอยู่จนถึงวันเกิดเลยสิบสองมกราแต่ว่ามันดูจะนานไปนิดนึงแล้วก็ <laughs> ทางกองอีกกองหนึ่งเขาก็เรียกตัวแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยกลับมาก่อนแต่ว่าโอเคครับก็ถือว่าพร้อมครับผมแล้วก็พร้อมจะยิงงานยาวๆสำหรับปีนี้ครับพี่ยุ่นล่ะครับ
อายุเองเป็นไงบ้างคะจริงๆแล้วเราเราเราต้องหาเวลาที่จะแบบไปฮีลใจหรือว่าพัก พักจากการทำงานแบบนี้ออกไปบ้างไหมฮะ
ฮิวใจของผมส่วนใหญ่ไปเจอเพื่อนๆมากกว่าอะไรเงี้ยไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆที่บ้านนั่งกินหมูกระทะ
อืม เกมเดียวอยู่สามารถฮีลใจได้เลย
ใช่เพื่อนมันจะมีเพื่อนๆแก๊งหนึ่งที่สามารถฮิวใจได้แล้วก็อยู่แก๊งแก๊งนั้นอะไรเงี้ยฮะไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดเท่าไหร่ <laughs> ขี้เกียจ
คุยอะไรกันอะเวลาเราอยู่กับเพื่อนๆอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเล่นเล่นเกมกันฮะ
อ่าฮะ
แล้วคุยเรื่องเก่าๆแบบแก่แล้ว <laughs> ภาษาคนแก่อะไร
ใช้เวลานานไหมคะเวลาแบบได้อยู่กับเพื่อนๆ
โอ้ก็นัดกันสองทุ่มสามทุ่มใช่ไหมฮะกลับบ้านก็หกโมงเช้าเลย
อ่าฮะ ก็ไม่ ไหร่
นั่งคุยกันนั่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
บาทได้เลย
ตักบาตรตักบาตร
<coughs> ได้อยู่ยันตักบาตรได้เลย
เออเออเออทุกครั้งเวลาที่เราทำงานอะไรแบบเนี้ยการได้มีโอกาสได้ฮีลใจตัวเองหรือว่ามีช่วงเวลา ส่วนตัวของตัวเองของกันและกันอะไรแบบเนี้ยมัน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 ดียังไงบ้างมันเป็นผลมันเป็นประโยชน์ยังไงบ้าง
ผมว่าทุกคนทำงานเหนื่อยมันก็ต้องมีจุด safe zone ของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมว่า จุดที่เราสบายใจมันจะไปอยู่ตรงไหนได้อยู่กับเพื่อนหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ของผมก็การไปเจอเพื่อนๆก็เป็นการพักผ่อน สำหรับผมแล้วอะไรเงี้ย เหนื่อยๆมาก็หาย
เคยเคยแบบอยากไปคนเดียวหรือว่าใช้ชีวิตคนเดียวบ้างไหม
ปกติก็ใช้ชีวิตคนเดียวนะ
แล้วไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวเนี่ยเคยไหม
<laughs> ไป ไม่ไม่เคยยังไม่เคยต่างประเทศต่างจังหวัดคนเดียวยังไม่เคยฮะแต่ก็คิดอยู่ว่าน่าจะลองไปแต่ว่าก็กลัวเหงา
หรอ
<laughs> กลัว
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นแบบไม่ move introvert อะไรของตัวเองแบบนี้เลยไม่มีเลย
ยังไม่ค่อยขนาดนั้นแต่ในกรุงเทพเนี่ยไปคนเดียวบ่อย
เออเออ
ไปนู่นไปนี่ไปนั่นคนเดียวบ่อยอะไรเงี้ยฮะ
สิ่งที่เราไป เก็บเกี่ยวส่วนใหญ่คืออะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็ชอบไปดู ธรรมชาติหรือไม่ก็แบบคนผมชอบเดินไปเรื่อยฮะ
หรอ
นั่งรถเมล์เดินไปนู่น <laughs> เดินไปนี่เดินไปนั่นอะไรเงี้ยแล้วก็กลับบ้าน
หรอ ชอบมองการใช้ชีวิตของคน
เออใช่ใช่ชอบครับไปดูงานศิลปะ
อุ้ย
อ่าฮะ
ดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบ เหงา <laughs> อยู่บ้านมันเบื่อก็เลยเดินออกไปดูซะหน่อย
แล้วสิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไร
ผมว่ามันก็เห็นชีวิตคนหลายๆแบบอะไรเงี้ย มันก็สะท้อนกลับมาหาเรามั้งครับว่า เออก็ ยังไม่ได้ทำอะไรตั้งเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ยก็มันก็กลับมาแล้วก็มีแรงทำอะไรเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
มันเป็นส่วนหนึ่งในการดีไซน์ชีวิตของตัวเองด้วยไหมอ่ะทำให้แบบเออ เราได้รู้จักวางแผนการใช้ชีวิตของเราหรือมันแบบได้เห็นมุมมองของคนอื่นๆว่าแบบ ในโลกนี้มันมีคนแบบนี้อยู่นะ อะไร
ก็ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันวางแผนชีวิตตัวเองได้ขนาดนั้นไหมแต่แค่แบบ ทุกวันนี้มีความสุขก็โอเคแล้วฮะ ใช่
อ่ะปานเราครับ มุมแบบนี้บ้างไหม
เอาอะไรบ้างครับ <laughs> เมื่อกี้หลายคำถาม
ไปคนเดียวเอ้ยแอบเห็นชีวิตของคนใช้ชีวิตแบบนี้หรอ
เอ่มจริงๆไม่ไม่ค่อยมีครับจริงๆผมพี่ผมเป็น extrovert แบบว่าประมาณหนึ่งเลยใช่ใช่พี่ยุ่นก็จะเป็น introvert แต่ว่าเราก็อยู่ด้วยกันได้ครับผมจริงๆผมชอบชอบอยู่กับเหมือนพี่ยุ่นเลยผมชอบอยู่กับเพื่อนๆใช่เป็นเป็นหนุ่มสังคมมันก็จะมีแบบว่าเพื่อนหลายกลุ่มหน่อยอะไรเงี้ยครับผมพอนี่จะใกล้วันเกิดไงผมก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะ
สังคม
เฮ้ยนี่หนักใจแล้วเนี่ยเป็นเรื่องหนักใจเลยนะเอ้ยเราจะ
ชวนใครดีวะ
เราต้องปาร์ตี้กับกลุ่มนี้วันไหนครอบครัววันไหนเพื่อน
อืม
เพื่อนวันไหนหรือว่าแบบเพื่อนกลุ่มมหาลัยวันไหนเพื่อนกลุ่มนักแสดงเรื่องนั้นวันไหนอะไรเงี้ยครับผมก็แบบว่าจริงๆผมรู้สึกว่าความสุขของผมในวันปีใหม่ซึ่งก็อาจจะเป็นอ่าแบบเดียวกับหลายๆคนที่ดูอยู่ด้วยก็คือแบบว่า มีความสุขกับคนที่อยู่รอบข้างแล้วครับผมคือผมเข้าใจว่าโอเค ก็ช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆแหละช่วงปีใหม่เนาะแต่ว่าระหว่างปีเนี่ยเราก็อาจจะเจอเรื่องอะไรเข้ามาบ้างเนาะการทำงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักแสดงอย่างพวกเราหรือว่าอาชีพอื่นๆก็ตามมันมีเรื่องเครียดอยู่แล้วครับผมแต่ว่า ในวันเหล่านั้นนะผมเชื่อว่ามันก็จะมีสิ่งดีๆรอบตัวคุณอยู่ครับผมไม่ว่าอย่างของผมอาจจะเป็นแบบว่าการที่ได้อยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวหรือว่าแม้แต่ว่าแบบว่าเออเรานั่งไถทวิตเตอร์เล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าแฟนคลับพูดถึงเราในด้านดีบ้างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจไปกับมันครับผมก็ ก็นี่แหละครับความสุขที่ที่แบบว่าผมคิดว่าไม่ต้องเป็นช่วงปีใหม่หรอกแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็อาจจะมีมันอยู่แล้วรอบๆตัวเราแต่มันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเท่านั้นเองครับผม
ถามทั้งสองคนถึงการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ที่วงการบันเทิงเองค่อนข้างที่จะแบบหนักหนาสาหัสหลายๆคนเจอปัญหาวิกฤตต่างๆนักแสดงงานน้อยลงผู้จัดงานน้อยลงมากๆทั้งสองท่านเองเป็นนักแสดงมีวิธีการรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างหรือว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้
ไม่ยากเลยครับพี่ผมของานหน่อย <laughs> นะครับแซวแซวครับ
บอลไปเลยว่าแบบ
เป็นเบื้องหลังได้นะ
เป็นเป็น <laughs> แซวแซวก็ผมเข้าใจว่าอันนี้มันก็จะเป็นอ่า เรื่องที่ อืมเราเราสองคนอาจจะ ไม่ได้พบขนาดเพราะว่าเป็นส่วนมากจะเป็นผู้จัดการคอยดูแลครับผมเรื่องเรื่องคิวเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ยิ่งเราสองคนเนี่ยเอ่อ ใช้คำว่าอะไรดี เราก็เต็มที่ไปกับมันครับผมทุกงานเราไม่ได้สนใจเลยว่าเฮ้ยโหเราเล่นมาสี่ห้าปีแล้วเราไม่อยากไป cast แล้วอ่ะเราแบบอยากให้เขาล็อกตัวเราเลยได้ไหมหรือว่าเฮ้ยทำไมเราอยากมีอีโก้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า เอ่อถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะพอโตขึ้นจริงๆอ่ะมันทำให้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะความคิดอย่างนั้นอ่ะมันมันก็ไม่ถูกต้องสักทีเดียวครับผมสำสำหรับกันอ่ะผมดีใจนะที่แบบว่าวันนี้แบบว่าเอ่อผู้จัดการบอกว่าเฮ้ยกันแบบว่าบทเนี้ยส่งมาถ้าแค่การสนใจอย่างเงี้ยการการลองไป cast ดูไหมผมไม่ได้ติดว่าจะต้องตื่นแปดโมงเช้าไปไปนั่งรอร่วมกับน้องๆคนอื่นที่แบบว่า คือเขาก็มารอเหมือนเราอะครับผมเพราะว่าเขาสนใจในงานศิลปะชิ้นนี้ในในบทบทนี้จริงๆแล้วก็แบบว่า ถ้าเรามีโอกาสได้รับมันมาแล้วครับผมจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายตัวละครเนี่ยมันมันเป็นได้แค่ตัวเราจริงๆเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดครับผมผมเชื่อว่าแค่ผลงานมันออกมาดีอะครับผมโดยที่ตัวเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่อะครับผม จากประสบการณ์ที่ผมอยู่มานะมันก็ทำให้เรามีงานต่อมาเรื่อยๆเองครับผมเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขารอดูอยู่หรือว่าถ้าสุดท้ายมันไม่มีจริงๆอ่ะอย่างน้อยมันก็มีแฟนคลับที่คอยชอบและสนับสนุนในสิ่งที่เราทำออกมาครับเราทำให้มันเต็มที่เนี่ย เอ่อทุกอย่างมันก็จะออกมาดีตามที่เราทำไว้เองครับผม
คำถามอะไรนะพี่ <coughs> นานมาก
วิธีการรับมือยังไงบ้างกับวิกฤต การบันเทิงไทยที่มันที่มันกำลัง
อ่า ได้ยินมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว <laughs> แล้วปีนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจะเป็นไปทางไหนอะไรเงี้ยก็ขอให้มันดีแหละครับเพราะว่า เราก็ทำงานนักแสดงนะแบบเพื่อนๆเราก็ทำงานแสดงถ้ามันถ้ามันไปได้ดีมันก็คงดีแหละแต่ถ้ารับมือเนี่ยผมว่าคงต้องหาอะไรทำเพิ่มไปด้วย <laughs> เพราะว่าถ้างานแสดงมันน้อยลงเราจะไปโฟกัสอันนี้อย่างเดียวมันก็ยากใช่ไหมฮะก็ต้องหาอะไรทำเสริมไปด้วยที่มันจะไม่ได้ลำบากเราแล้วก็อาจจะไม่ต้องเครียดตรงนี้มากอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน
อืม
อดิเรกที่เราชอบทำแล้วก็หลงไหลมันไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่อยากไปเครียดตรงนี้ด้วยหางานหลักอย่างอื่นทำก็ได้อะไรเงี้ยฮะ
อุ้ยคืออะไรบ้างครับเนี่ยตอนนี้เหมือนมีธุรกิจ มีธุรกิจใช่ไหมครับเนี่ยคุณพูดมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> ครับขายของขายรองเท้าครับ ใช่แต่ขายขายแต่ขายดีครับซื้อได้ครับพี่ <laughs> ขายตั้งแต่สองพันสิบเก้าแล้วครับ
ขายเท่าไหร่ อ๋อนานแล้ว
นานแล้วใช่
อันนั้นคือทำไมถึงตัดสินใจที่จะขายเพื่อเพื่อเพื่อรองรับงานในวงการบันเทิง
อันนั้นไม่ไม่ครับอันนั้นขายเพราะส่วนตัวชอบรองเท้าบูท ชอบใส่บูทแบบทุกวัน <laughs> ไม่รู้ทำไมแล้วก็แบบเออมันก็คงจะมีแบบกลุ่มคนแบบเราที่ชอบบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนจะเพิ่งมาบูมเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยแหละปีปีสองปีก่อนเนี่ยแหละที่คนเริ่มมาใส่บูทมากขึ้นอะไรเงี้ยนักแสดง คนทั่วไปอะไรเงี้ย ก็เริ่มขายดี อะไรนะ
ฝากร้านไหม
อ๋อยินดีครับ
ครับผมขึ้นที่ด้านล่างนี้เลยครับชื่อว่า
<laughs> Sugary บี เค เค ครับ ได้ก็อย่างเดียวอยู่ครับที่เหลือก็ ลงทุนอะไรไปเรื่อย
เหรอลงทุนไปเรื่อยด้วยเหรอ
<laughs> ลงทุนไปเรื่อย
เป็นนักลงทุนเหมือนกันเหรอคะ
ที่เจ็บตัวเยอะนะ <laughs> เป็นลงทุนที่เจ็บตัวเยอะ
การลงทุนมีความเสี่ยง
แต่ก็ มีความเสี่ยงควรศึกษาครับถึงศึกษาดีก็เสี่ยงอยู่ดี
กลัวไหมอ่ะกลัวไหมกับเรื่องอะไรแบบเนี้ย
<laughs> กลัวครับเพราะว่าเจ็บไปเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยศึกษา มากขึ้นถึงจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถ้าเกิดมีคนถามว่ายุ่นแนะนำหน่อยสิอยากลงทุนบ้างอ่ะเราแนะนำไหม
ก็ไม่แนะนำ
เราแนะนำ
<laughs> ให้เขาไปลงให้เขาไปศึกษาเองดีกว่าเดี๋ยวเราศึกเดี๋ยวเราแนะนำไปแล้วมันจะแย่
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ